ในที่สุดอุปกรณ์ที่ผมเฮ็ดไว้ มื้อนี้ได้เวลาเอาออกมาใช้ประโยชน์ แนวว่าเสียงอึ่งฮ้องดังหลายเอาโพด วันนี้อึ่งโสดสิออกมาผสมพันธุ์กัน อุปกรณ์ที่ว่านั้นผมเฮ็ดจากมุ้งเก่า เห็นน้องเขากำลังสิเอาไปถิ่ม หยิบเอาไม้แขวนเสื้อมาดัดเป็นวง จุดประสงค์สิเฮ็ดไม้เอาไว้จับกบกับอึ่ง ซึ่งผมคาดไว้อีกบ่หลายมื้อฝนคงสิตก เข้าสู่เดือน 6 น้ำสิมา ปลาสิไข่ ฝนใหญ่สิเท ดีใจเฮแม่นชาวนาได้ตกกล้าหว่านข้าว เอาล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกต้องลองไปไต่อึ่งนำกัน
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิพาไปไต่อึ่งครับ ฝนตกนะครับ ตกแบบว่าฟ้าบ่ฮ้องนำนะครับ อากาศนะครับดี ตั้งใจว่าสิไปแต่มื้อวานนะครับ แต่มื้อวานเป็นวันพระนะครับ ผมเลยบ่ไป ผมไปมื้อนี้นะครับ ไปจับอึ่งนำกัน อุปกรณ์นะครับ มีหยัง มีไฟครับ มีหน้าไฟ ซื้อมา 2 ปีแล้วครับ หน้าไฟตัวนี้หมานๆครับ ไปไต่ที่นู่นก็ได้ ไปไต่อึ่งก็ได้ ไต่กบก็ได้ครับ ไปไต่หยังได้เบิดเลยครับ หน้าไฟหมานแฮง อันนี้เป็นนะครับ อุปกรณ์ในการใส่นะครับ เป็นขาแยงนะครับ ผมเอามาเย็บเอา เย็บเอานะครับ ใส่อึ่งแล้วก็หูดไว้นะครับ จับได้นะครับ แล้วอีกอันนึงนะครับ ที่ผมเฮ็ดไว้นะครับ นี่นะครับ เอาไว้ตบนะครับ ไม้ตบอึ่ง ไม้ตบกบครับ มื้อนี้นะครับ มีตากล้องนะครับ น้องบอลนะครับ ครูบอลนะครับ ให้เพิ่นเป็นตากล้องให้นะครับ ก็เกรงใจเพิ่นอยู่ แต่ว่าก็เลยว่า พี่สิได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ขอรบกวนเวลาจักคราวนะครับ ฝนก็กำลังตกนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังนะครับ ผมก็อยากไปจับเองอยู่แล้วนะครับ ไปนะครับ เดี๋ยวผมใส่ไฟก่อน อันนี้ทดสอบไฟครับ ทดสอบไฟ โอเค ไฟเข้ามุม โอเคครับ มาครับพี่น้อง นี่เป็นอึ่งยางนะครับเด้อ อันนี้อึ่งยาง มันจะมีอึ่งยางกับอึ่งเผานะครับ อันนี้อึ่งยาง เดี๋ยวผมจับก่อน โอ้ โอ้ เร็วๆ นี่ นี่ครับ ตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นอึ่งยางนะครับ อึ่งยางเพิ่นสิเป็นลายๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวแม่ครับ ตัวแม่ เพราะว่าท้องเพิ่นขาว เวลาอาจารย์เพิ่นสิพองตัวขึ้นนะครับ ตัวแรกแหกหมาน โอ้ พี่น้องครับ นี่ครับตัวหนึ่ง พี่น้องครับ เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นอึ่งเผานะครับ อึ่งเผา อึ่งเผา อึ่งเผาสิบ่คืออึ่งยางนะครับ อึ่งยางสิเป็นลายนะครับ อึ่งยางสิเป็นลาย แต่ว่าอึ่งเผาสิบ่เป็นลายเด้อ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งนะครับ อันนี้ตัวแม่พร้อม ไข่เต็มท้องเลย อันนี้อึ่งเผานะครับ ตัวที่สองแล้วครับ ตัวที่สองแล้ว มันหมานขึ้นนี่ คุณนะครับ ได้ยินเสียงฮ้องบ่ครับ ฮ้องเต็มเลย ไปเบิ่ง ตัวนี้จะเป็นอึ่งยางนะครับ เห็นบ่ครับ อึ่งยางมันสิมีลายครับ เวลาหาจับมันก็สิพองตัวขึ้น ตัวที่สามครับ ในตัวที่สามแล้ว อันนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ อันนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใด อึ่งเผาครับนี่ อึ่งเผา อันนี้เป็นตัวผู้ครับ นี่ครับ ตัวผู้ตัวเมียสังเกตได้ง่ายนะครับนี่ คางครับ คางดำ แต่คางดำนี่เป็นตัวเถิกครับ คางดำเป็นตัวผู้นะครับ แต่คางขาวเป็นตัวแม่ครับ อันนี้เป็นตัวเถิกครับ บ่ไข่ดอกครับ เป็นตัวเถิก เลี้ยงโตแล้วนี่ อันนี้ตัวที่สี่นะครับนี่ เดี๋ยวสี่ตัวแล้ว สี่ตัวแล้วครับ ไปต่อครับ ได้ยินบ่ครับพี่น้อง ได้ยินเสียงบ่ครับ นะครับ สิมีสาครับ มันสิมีสา เพิ่นกำลังสิมาวางไข่ครับพี่น้อง กำลังสิมาวางไข่ พี่น้องครับ นี่ครับตัวหนึ่ง ตัวนี้อยู่สนามหน้าเสาธงครับ สงสัยอึ่งมาเข้าแถวแล้ว นี่ครับ อึ่งยางครับ อึ่งยาง โอ้ เร็วเลยนี่ เร็วเลยนี่ ตัวที่ 5 ของวันนี้ นี่นะครับ ได้ห้าตัวแล้วครับ ไปต่อ ฝนก็กำลังตกแฮงครับพี่น้อง แนมเบิ่งดีๆ ตกใจครับ เกือบเหยียบว่ามันกบนะครับ อันนี้คือคางคกนะครับ เขียดคางๆ เขียดคางๆ หรือว่าคางคกครับนี่ พี่น้องครับ ได้ห้าตัวครับมื้อนี้ บ่ได้ตุ้ม ได้ป่นนะครับ เดี๋ยวผมสิพอแล้วครับ เพราะว่ามันสิเดิกนะครับ ผมสิไปอ่านหนังสือนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝนกำลังตกแฮงนะครับ ฝนกำลังสิลงเม็ดแฮงขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันสิบ่สบายพอนะครับ อย่างนี้ได้ห้าตัวนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปขังไว้นะครับ มื้อใหม่เขามาหาต่อนะครับ เพื่อมันได้เพิ่ม คือผมไปไต่มาผมนะครับ ทั้งหมดห้าตัว อึ่งยางสามตัว อึ่งเฒ่าสองตัวนะครับ นี่ครับ ได้ทั้งหมดห้าตัว ได้ป่นอยู่ครับ ได้ป่นหนึ่ง เริ่มเป็นหวัดแล้วครับ ผมเริ่มเป็นหวัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิขังไว้ก่อนเนาะ ขังไว้นี่ละนะครับ ค่อยไปหามาใส่มื้อใหม่